ไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตนี้จะต้องเอาคนเข้าคุก แม่บ้านที่เรารักและให้เกียรติเขา ดูแลเสมือนคนในครอบครัว อยู่กันมา 1 ปีไม่เคยแบ่งแยก กินข้าวหม้อเดียวกัน อยู่ด้วยกันแทบทุกวัน แม่สอนมาแต่เด็กว่า ห้ามเรียกแม่บ้านหรือพี่เลี้ยงว่าคนใช้ เขามาดูแลบ้าน มาช่วยเราเลี้ยงลูก มาเป็นลูกมือเรา เราต้องดูแลเขาดีๆ
สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ แล้วก็กราบสวัสดีนะครับ พี่น้อง FC บ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น FC เก่า แล้วก็ FC ใหม่ที่กำลังจะเข้ามาติดตามช่องนี้นะครับ ทุกคนครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมต้องกราบขอโทษพี่น้องคนไทยทุกๆคนนะครับ คือต้องบอกว่าไม่น่าเลยนะครับ ไม่น่าเลยนะครับ ผู้หญิงคนนี้ไม่น่าทำแบบนี้เลยนะครับ ผมต้องขอโทษนะครับ ขอโทษย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับว่าขอโทษนะครับ ขอโทษแทนพี่น้องคนลาวทุกๆคนนะครับ ที่ทำให้พี่น้องคนไทยนะครับ รู้สึกไม่ดีนะครับ ต่อพี่น้องคนลาวนะครับ ขอโทษแทนคนลาวทุกๆคนเลยนะครับ คือข่าวล่าสุดครับทุกคนครับ ทุกคนก็อาจจะได้ดูแล้วเนาะนะครับ ทุกคนอาจจะได้ดูแล้วนะครับ เพราะว่าข่าวนี้มันดังมากๆครับ ออกทางช่อง 7 ออกทั้งข่าวฝั่งลาว ฝั่งไทยก็ออก ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์หลายๆท่านก็ออกนะครับ ซึ่งนะครับ แม่บ้านนะครับ ข่าวล่าสุดแม่บ้านนะครับ แม่บ้านคนลาวนะครับ ขโมยตังค์นายจ้างนะครับ 1 ล้านบาทนะครับ ซึ่งนายจ้างคนนั้นไม่ใช่ใครครับ เขาเป็นดาราดังทุกคนครับ นะครับ เขาเป็นดาราดังเลยนะครับ เขาชื่อว่านาตาลีนะครับ เดวิดนะครับ คือผมดูแล้วผมยังรู้สึกว่าไม่น่าทำแบบนี้เลยนะครับ ไม่น่าทำแบบนี้เลยนะครับ ทำให้เสื่อมเสียพี่น้องคนลาว ที่แรงงานลาว ที่กำลังจะเข้ามาทำงานอยู่ในประเทศไทย ที่กำลังทำงานแม่บ้านอยู่นะครับ คือต้องบอกว่า คือทำตัวแบบนี้มันแบบว่า ทำให้เสียหายพี่น้องคนลาวหมดเลยนะ ผมว่าทำแบบนี้นะครับ รู้สึกว่าตามข่าวนะครับทุกคนครับ ผู้หญิงคนนี้เนี่ยขโมยตังค์นายจ้างเนี่ย ขโมยทีเล็กละน้อยนะครับ เอาไปให้ผู้ชายนะครับ ซึ่งผู้ชายทำงานอู่รถนะครับ ขโมยตังค์แล้วเอาไปให้ผู้ชาย แล้วก็ไปเที่ยวไปช้อปปิ้งนะครับ แล้วก็ฝากกลับบ้าน แล้วก็ไปใช้หนี้ด้วยนะครับ ไปใช้หนี้ด้วยนะครับ ไปใช้หนี้ด้วย ไปช้อปปิ้ง แล้วก็ไปเสริมหน้า ไปอะไรหลายๆอย่างนะครับ ทั้งๆที่เจ้านายนี่แบบว่า รักภักดีนะครับ เหมือนในครอบครัวเลยนะครับ คือเจ้านายท่านนี้คือท่านดีมากนะครับ ตามที่ผมได้ดูนะครับ ได้ดูการพูดการจาของท่านแล้วก็นะครับ คือผมก็เป็น FC ของพี่เขาด้วยนะครับ เราก็ติดตามพี่เขาด้วยนะครับ เขาชื่อว่านาตาลีนะครับ เดวิดนะครับ เขาเป็นดาราดังนะครับ แต่ถ้าเขาไม่ใช่ดาราดังเนี่ยนะ ผมว่าเขาก็อาจจะไม่มาออกข่าวแบบนี้นะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้นะครับ เคยขโมยมาแล้วนะครับ หลายๆที่ หลายๆที่ที่เขาเคยทำงานนะ แต่ว่ามันไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับ ไม่ได้เยอะขนาดนี้ แล้วก็โดนไล่ออกนะครับ ทุกคนรู้ไหมว่าการที่เราจะมาได้ทำงาน จะได้ทำงานกับเป็นแม่บ้านกับคนมีชื่อเสียงดาราแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ต้องแบบว่าเราก็เคยทำงานแม่บ้านมาอยู่แล้ว แม่บ้านกับดารามาอยู่แล้วอะ ทุกคนเข้าใจปะ คือเราก็เคยทำงานกับแม่บ้านกับดารามาอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ได้ทำงานแบบกับดาราแบบนี้ตลอดนะครับ แล้วก็เราจะได้ทำงานแบบนี้ตลอด ตลอด ตลอดเลยนะครับ ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับ เจอเจ้านายดีๆแบบนี้นะครับ คือได้ค่าแรงเนี่ยวันละ 500-600 เลยนะ แต่ว่าก็ยังไม่พอใช้นะครับ คุณนาตาลีสอบถามว่าแล้วตังเอาไปไว้ไหนนะครับ ตัง 1 ล้านที่ขโมยไปนี่เอาไปไว้ไหนนะครับ แม่บ้านคนลาวท่านนี้ก็บอกว่า คือตังอ่ะมันไม่มีแล้ว ไม่เหลือแล้ว ได้ฝากกลับบ้าน ได้ใช้หนี้หมดนะครับ แล้วก็เอาไปให้ผู้ชายนะครับ เอาไปให้ผู้ชายอะไรต่างๆนานา เอาไปช้อปปิ้ง เอาไปเที่ยว เอาไปเสริมหน้านะครับ คือผมก็แปลกนะ คือแบบว่าเขาก็ปิดหน้านะ ผมว่าไม่น่าปิดหน้าเลยนะครับ เพราะว่าคนแบบนี้อะ คนแบบนี้น่าจะประจาน น่าจะให้โลกรู้เลยนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคนครับ เพราะว่าคนที่มันไม่ซื่อสัตย์ ไม่จริงใจแบบนี้นะครับ อยากให้เปิดหน้าไปเลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งคือทำให้แบบว่าเสื่อมเสีย เสียหายนะครับ กับประเทศลาวด้วย แบบนี้นะครับ ผมว่าน่าจะเปิดหน้าเลยนะครับ น่าจะเปิดหน้าเลยนะครับ เพราะว่าคนที่ทำตัวแบบนี้นะครับ คือเขาเรียกว่า กินบนเรือนขี้บนหลังคานะครับ ทั้งที่เจ้านายเนี่ยนะ รักภักดีกับเรานะครับ รักภักดีกับเรา นับถือเราเหมือนลูกเหมือนหลานนะครับ กินข้าวก็กินข้าวด้วยกัน กินข้าวหม้อเดียวกันนะครับ แต่ว่าลับหลังแล้วมาทำตัวแบบนี้นะครับ ผมว่าน่าจะเปิดหน้าเลย ให้ทุกคนรู้ ให้คนทั้งบ้านรู้เลย ให้คนประเทศลาวรู้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็น่าจะแบนเลยนะครับ ไม่ให้เข้าประเทศไทยเลยนะครับ คนแบบนี้นะครับ เพราะว่าคนแบบนี้อายุก็เยอะแล้วนะครับ 20-30 แล้ว คือมันดัดสันดานยากนะครับ เข้าใจปะ มันไม่ใช่เด็กๆแล้วนะครับ มันดัดสันดานแบบดัดสันดานมันยากอะ เข้าใจไหม คือมันแบบว่าไม่รู้จักพอ เข้าใจไหม คนแบบนี้อะ ไม่รู้จักพอ ไม่รู้ ถ้ามันได้ขโมยแล้วอะ มันก็ต้องขโมยอีกทุกคน เข้าใจไหม มันได้ขโมยแล้วมันก็ต้องขโมยอีก เหมือนปลามันเคยกินแมว เอ้ย เหมือนแมวมันเคยกินปลา เข้าใจไหมทุกคนนะครับ ยังไงมันก็ต้องกินอยู่แล้วนะครับ ยังไงมันก็ต้องกินอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องดัดสันดานเลย เปิดหน้าเลย ให้โลกรู้ กลับบ้านไปก็ให้ทุกคนรู้เลยว่าเป็นคนนี้นะครับ ว่าเป็นคนนี้นะครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นก็แบนไปเลย ไม่ให้เข้ามาประเทศไทยเลยนะครับ ถือว่าเป็นความผิดที่อันใหญ่หลวงเลยนะ ผมว่าเป็นความผิดที่อันใหญ่หลวงเลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งคือเป็นคนลาวนะครับ เป็นคนลาวนะครับ ทำให้พี่น้องคนลาวเนี่ยเสื่อมเสียทั้งประเทศเลยนะครับ มาทำงานอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ย ทั้งๆที่เจ้านายเนี่ยอนุรักษ์แบบรักมาก กินข้าวหม้อเดียวกัน ทำอะไรอยู่ด้วยกันนะครับ เขาหวังดีตลอดนะครับ ค่าแรงเขาก็ให้เต็มนะครับ เงินเดือนเขาก็ให้ แต่ว่าคุณมาเนรคุณนะทุกคนเข้าใจไหม คุณมาเนรคุณเขา มาเนรคุณ ขโมยตังค์เขานะครับ ทีละนิดทีละหน่อยเอาไปให้ผู้ชาย เอาไปให้พ่อให้แม่ ไปใช้หนี้นะครับ ผมเชื่อว่าเจ้านายทุกคนนี่ใจดีนะครับ ใจดีมากๆ ถ้าสมมุติว่าเรามีหนี้มีอะไรนะ สำหรับผมนะ ผมก็เคยมีหนี้เหมือนกันนะครับ ผมนี่นะ เบิกเจ้านายนะครับ 4-5 หมื่น 70,000 เอาไปใช้หนี้ แล้วก็มาผ่อนจ่ายเจ้านาย ก็ยังมีครับผม นี่แหละผมนี่เหมือนกันครับผมนะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ เจ้านายดีๆขนาดไหนนะครับ เนี่ย แถมเจ้านายดีๆขนาดนี้ยังไม่อันนี้นะครับ ยังไม่แบบ โอ้โห แบบ คือผมต้องบอกว่ามันหมด ถ้าเป็นภาษาลาวก็หมดคำสิเว้าอะนะทุกคนครับ นะครับ ผู้หญิงแบบนี้หมดคำสิเว้านะครับ คนแบบนี้นะครับ คือแบบว่าทั้งๆที่เขานี่ ทั้งๆ ที่เขานี่ฮักเฮาคือลูกคือหลาน ให้กินข้าวสู่เช้าสู่แลงนะครับพี่น้องครับ นะครับ โอ้ คือแบบว่ามันไม่มีอะไรที่จะบรรยายทุกคนครับ ผู้หญิงคนนี้นะครับ ทำตัวแบบนี้นะครับ คือเห็นแก่เงินมากๆ นะครับ ทั้งๆ ที่ค่าแรงเขาก็จ่ายแพง วันละ 500-600 นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มๆ ด้วยกันครับทุกคนครับ
วันนี้เป็นหนึ่งวันที่หนักหนามากที่สุดในชีวิต เจ็บ จุกจนพูดไม่ออก ไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตนี้จะต้องเอาคนเข้าคุก แม่บ้านที่เรารักและให้เกียรติเขา ดูแลเสมือนคนในครอบครัว อยู่กันมา 1 ปีไม่เคยแบ่งแยก กินข้าวหม้อเดียวกัน อยู่ด้วยกันแทบทุกวัน แม่สอนมาแต่เด็กว่า ห้ามเรียกแม่บ้านหรือพี่เลี้ยงว่าคนใช้ เขามาดูแลบ้าน มาช่วยเราเลี้ยงลูก มาเป็นลูกมือเรา เราต้องดูแลเขาดีๆ จนวันนี้แหละ ได้รู้ว่า มนุษย์บางคนมันเลี้ยงไม่เชื่องจริงๆ เงินสด 1 ล้านกว่าบาทที่หายไป เงินเก็บก้อนสำคัญที่สามีนาตาลีทำงานเก็บหอมรอมริบมาด้วยความสุจริต กลับถูกคนโลภขโมยไป ทั้งช็อก ผิดหวัง และเสียใจ ไม่คิดว่าจะทำกันได้ลงคอ ผิดที่ไว้ใจจริงๆ สุดท้ายนี้นาตาลีขอกราบขอบพระคุณ พี่ๆ เจ้าหน้าที่ตำรวจ สน.คลองตัน โดยเฉพาะฝ่ายสืบสวน ที่ทำงานกันอย่างมุ่งมั่น และไม่ลดละ พยายามช่วยพวกเราทุกวิถีทาง ทั้งปลอบใจให้กำลังใจ จนเดินทางมาสู่การจับกุมในวันนี้ นาตาลีและสามีซาบซึ้งใจ และจะจดจำเป็นบุญคุณไม่ลืมเลยค่ะ ส่วนเรื่องเงินที่ถูกขโมยไป คนร้ายได้อ้างว่าส่งกลับ สปป.ลาวไปหมดแล้ว เงินไม่มีเหลือที่ไทยแล้ว หากมีท่านใดที่ได้รับเงินไป ขอความกรุณาช่วยนำเงินมาคืนนะคะ เงินมันเยอะมากจริงๆ เราไม่ใช่คนร่ำรวยอะไร เราอยากได้เงินของเราคืนค่ะ หากใครมีช่องทางหรือคำแนะนำในการทวงคืนเงิน ช่วยชี้ทางสว่างด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ปล. แม่บ้านและพี่เลี้ยงดีๆ นาตาลีเชื่อว่ามีแน่นอน เพียงแต่เราอาจจะโชคไม่ดีเองที่ไว้ใจคนผิดค่ะ
นี่แหละครับทุกคนครับ นะครับ 1 ล้านบาทนะครับ คือไม่ใช่หาง่ายๆ นะ 1 ล้านบาทนะครับ นะครับ 1 ล้านบาทนี่ไม่ใช่ง่ายๆ นะครับ คือต้องบอกว่าน่าเห็นใจนะครับ น่าเห็นใจมากๆ นะครับ แต่ว่าแม่บ้านคนลาวคนนี้นะครับ ไม่น่าเนรคุณ แล้วก็ไม่น่าทำแบบนี้เลยนะครับ ต้องบอกว่าเห็นแก่เงินมากๆ นะครับ นะครับ ไม่รู้ว่าผลตอบแทนมันจะเป็นยังไงนะครับ นะครับ แต่ว่าล่าสุดนี้นะครับ คือตำรวจจับแล้วนะครับ จับแล้วนะครับ ผมว่านะ ก็สมควรแล้วนะครับ สมควรที่ทำแบบนี้นะครับ นะครับ สมควรแล้วที่ตำรวจจับนะครับ ที่ตำรวจจับนะครับ ผมดูแล้วผมก็ยังแบบ โอ้โห เสียความรู้สึก เสียแบบว่า เสียทั้งแบบว่า เสียทั้งแบบหมดเลยอะ เสียแรงงานลาว เสียหมดทั้งประเทศลาวนะครับ ที่มาทำตัวแบบนี้นะครับ มาทำตัวแบบนี้นะครับ มาทำงานเจ้านายใจดีแบบนี้ แต่ก็ยังทรยศเจ้านายนะครับ ทั้งๆ ที่เขาแบบรักภักดีกับเรานะครับ กินอิ่มนุ่งอุ่น อยู่บ้านฟรีนะครับ แต่ลูกน้องก็ทำตัวแบบนี้นะครับ ผมว่าสมควรแล้วที่โดนจับนะครับ สมควรแล้วที่โดนแบบนี้นะครับ ที่ว่าเขารอดมาได้ทุกครั้งอะ ทุกคนเข้าใจไหม ที่เขารอดมาได้ทุกครั้งอะนะครับ แต่ละหมู่บ้านแต่ละบ้านน่ะ ที่เขาเคยไปทำงานน่ะ ที่เขาเคยขโมยตังค์อะ ที่ไม่ได้ออกข่าวนะครับ ที่ไม่ได้ออกข่าวนะครับ เพราะว่าเจ้านายเขาไม่อยากเอาเรื่องนะครับ เขาไม่อยากเอาเรื่อง เขาสงสารนะครับ แค่ 1,000 2,000 3,000 4,000 อะไรประมาณนี้ ก็เขาไม่อยากเอาเรื่อง ก็เลยรอดมาได้นะครับ แต่ว่านี่คือเขา อีกอย่างเขาเป็นดารานะครับ เขาเป็นดาราดังนะครับ แล้วก็ตังค์ไม่ใช่น้อยๆ เลยนะครับ ตังค์ไม่ใช่น้อยๆ เลยนะครับ คุณมาขโมยตังค์เขานะครับ 1 ล้านบาท คือแบบว่าเขาหามาแบบเกือบทั้งชีวิตเลยนะครับ 1 ล้านบาทสำหรับแบบคนที่มันไม่มีจริงๆ นะครับ แต่คุณก็มาทรยศเจ้านายแบบนี้นะครับ ผมว่าก็สมควรแล้วที่โดนจับนะครับ สมควรแล้วนะครับ ที่จริงแล้วผมก็อยากจะให้เปิดหน้าเลยนะครับ ให้ทุกคนรู้ไปเลย ให้คนที่ประเทศลาวรู้เลยว่า คนลาวไม่น่าทำแบบนี้นะครับ กับเจ้านายดีๆ แบบนี้นะครับ ก็สุดท้ายแล้วนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายนะครับ เป็นกำลังใจให้คุณนาตาลีนะครับ เดวิด ก็ขอให้ได้ตังค์คืนนะครับ แล้วก็ฝากนะครับ ฝากถึงแรงงานลาวทุกคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไทยหรือเขมรหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ถ้าหากว่าเรามีงานทำ มีงานดีๆ แล้วนะครับ เจองานดีๆ แล้วนะครับ ก็อยากให้รักษามันไว้ แล้วก็อยากให้สิ่งสำคัญคือซื่อสัตย์สุจริตนะครับ ซื่อสัตย์กับเจ้านายที่เขาแบบว่าให้ข้าวให้น้ำเรานะครับ ให้ที่อยู่ให้ที่พักนะครับ ไม่อยากให้ทุกคนทำตัวแบบเหมือนผู้หญิงคนนี้นะครับ ไม่อยากให้ทุกคนแบบลักเล็กขโมยน้อยนะครับ เพราะว่ามันไม่ดีนะครับ เขาเรียกว่า ปลาตัวเดียวเน่าแบบทั้งหมู่บ้านนะ ทุกคนเข้าใจไหมนะครับ ก็อยากให้ฝากทุกคนนะครับ ฝากแรงงานลาวนะครับ ก็อย่าทำตัวแบบนี้นะครับ มันไม่ดีนะครับ มันไม่ดีต่อประเทศชาติบ้านเมืองเรานะครับ แล้วก็มันจะทำให้คนลาวอยู่ยากนะครับ คนลาวไม่มีงานทำนะครับ เพราะว่าเขาก็อาจจะไม่ไว้ใจคนลาวแล้วนะครับ ไม่ไว้ใจแรงงานลาวแล้วนะครับ ทำตัวแบบนี้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ในเมื่อเรามาทำงานอยู่ประเทศเขา เราก็ต้องทำตัวให้ดี เจ้านายรักเรา เราก็รักเจ้านายนะครับ เราก็ต้องซื่อสัตย์กับเจ้านายนะครับ ก็ประมาณนี้ครับทุกคนนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ให้กำลังใจนะครับ คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ให้ผมนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับทุกคนครับ ขอบคุณ